แม้นทะเลจะท่วมโลกนี้จนจมหาย แม้นแผ่นดินทลายจนมองไม่เห็นใคร ฉันนั้นขอให้สัญญาต่อหน้าท้องฟ้าที่แสนกว้างใหญ่จะร่วมทุกข์และสุขไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ก็จะมีแต่เราจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน จะมีเธอเคียงคู่กับฉัน แม้นทางนั้นจะไกลสักเท่าไหร่ จะมีแต่เราคอยควงแขนไม่ว่าวันไหน ไม่ว่าชีวิตขึ้นลงอย่างไร ฉันสัญญาว่าจะอยู่ข้างๆเธอ ยิ้มระทมสุขทุกข์ชื่นบานสักเพียงไหน ท้อด้วยใจเหนื่อยล้าแข็งแรงสักเท่าไร ฉันนั้นขอให้สัญญาต่อหน้าท้องฟ้าที่แสนกว้างใหญ่จะร่วมทุกข์และสุขไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ก็จะมีแต่เราจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน จะมีเธอเคียงคู่กับฉัน แม้นทางนั้นจะไกลสักเท่าไหร่ จะมีแต่เราคอยควงแขนไม่ว่าวันไหน ไม่ว่าชีวิตขึ้นลงอย่างไร ฉันสัญญาว่าจะอยู่ข้างๆเธอ
ถ้าจะทำอะไรสักอย่าง ที่มันดีมันงามสักคน ไม่เห็นต้องแคร์ไม่เห็นต้องกังวลอะไร แม้เราอาจเป็นเพียงหยดน้ำหยดหนึ่ง ซึ่งดูไม่มีความหมาย
อ้าวเพื่อน
เอาตะเวน บอแมนตะวัน
เอาเหรอ
อ้าวเพื่อนๆทุกคนสวัสดี วันนี้เรามีอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะ คือเมื่อกี้เราเพิ่งไปห้องสมุดมาแล้วก็ได้รับ forward mail มา มันเป็นรูปของน้องๆพิการ
ไหนไหนดูซิ น้องเขาน่าสงสารเนาะเขาน่าจะมีโอกาสที่ดีเหมือนเราบ้าง
ใช่ใช่เขาเห็นด้วย
เนี่ยแหละ เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อน้องๆเขา เพื่อนๆว่ายังไงบ้าง
เออนี่ เอาอย่างนี้ดีไหม งั้นเราไปบริจาคสิ่งของให้น้องกันดีไหม
เราก็ว่าดีนะ แต่ว่ามันค่อนข้างใช้งบประมาณเยอะอะแต่เพื่อนๆว่าไง
งั้นเราก็ชวนน้องทำกิจกรรมดิไม่ต้องใช้งบมากด้วย
เราว่าอย่าเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้องเขาพิการส่วนไหนบ้าง น้องอาจจะไม่สามารถร่วมกิจกรรมกับเราทุกคนได้
หรือเอาไหมล่ะ
อืมใช่ เราก็ลืมคิดไปเหมือนกัน งั้นเราว่าไปทำอาหารกลางวันให้น้องดีไหม แล้วเราก็ไปเล่นดนตรีด้วย เพื่อนๆว่าไง
มันจะเป็นความคิดที่ดีได้เหรอ เฮ้ยว่าจังใด
มันก็ ดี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 นะ เขาว่า
พอแล้ว เฮ้ยฟังแล้วเหนื่อย พูดไม่ได้ก็อย่าพูดเลย
ไปเลยไปน่ารำคาญ
อย่าว่าเพื่อน
ไม่แคร์หรอก
งั้นตกลงเอาตามนี้นะ
ก็ได้ก็ได้ จะทำอะไรก็ทำ แล้วคิดว่าโอไหมล่ะ ก็โอนะ
งั้นตกลงตามนี้ พรุ่งนี้เราไปเปิดหมวกหาเงินอาหารกลางวันกัน เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
ขอเชิญร่วมสมทบทุนโครงการอาหารกลางวันเพื่อน้องๆเด็กพิเศษด้วยนะคะ น้องๆคะน้องๆรู้จักโรงเรียนศรีสังวาลไหมคะ ไม่ค่ะ โรงเรียนศรีสังวาลนะคะ ออกไปทางสี่แยกศาลเจ้าพ่อวัดดินแดงนะคะเลี้ยวขวาจะเจอปั๊ม บางจากใช่ไหมคะจะมีซอยเล็กๆเข้าไป จะมีเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษทั้งหมดเลยนะคะ มีนักเรียนจำนวนประมาณ130 คนนะคะเนี่ยค่ะมีแต่เด็กเด็กอย่างนี้เลยค่ะพอดีพวกพี่มีโครงการที่จะไปเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆเขาค่ะน้องๆสนใจช่วยกันทำบุญกับพวกพี่นะคะ สนใจไหมคะได้บุญสนใจค่ะทำบุญ
เอาร่วมมาร่วมมาร่วมมา
มีเงินอยู่โส
เรานะคะน้องๆก็จะไม่ได้กินเรา ช่วยๆกันทำบุญนะคะ
กูมีเงินอยู่
ช่วยๆกันนะคะอยากไป
กันด้วยนะคะ
ใครไปพร้อมกัน
สาธุ
ทำบุญมีความ
ให้
เอามาอนุโมทนาอันนี้ทอนให้เธอ
มองทำไมเนี่ย เขินไหมเนี่ย
ก็บ่ได้บ่
เขินไหมเนี่ย
รอบปานนั้นบ่
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไร
ผู้ใดทาน10 บาทก็ให้ได้ขึ้น10 ล้าน ผู้ใดทาน10 บาทก็ให้ขึ้น100 ล้านผู้ใดทานบาทนึงให้ได้ขึ้น10 บาท
โอ้โหขอบคุณค่ะ
นี่
สาขาเลยครับ สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา
เอาไปเลย200
ขอบคุณค่ะ
ก็จะมีแต่เราจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน จะมีเธอเคียงคู่กับฉัน แม้ทางนั้นจะไกลสักเท่าไหร่ จะมีแต่เราคอยควงแขนไม่ว่าวันไหน ไม่ว่าชีวิตขึ้นลงอย่างไร ฉันสัญญาว่าจะอยู่ข้างๆเธอ ยิ้มระทมสุขทุกข์ชื่นบาน สักเพียงไหน ท้อด้วยใจเหนื่อยล้าแข็งแรงสักเท่าไร ฉันนั้นขอให้สัญญาต่อหน้าท้องฟ้าที่แสนกว้างใหญ่
นับกันมาดูนะได้เท่าไหร่
โอ้ได้เท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้เราเคยละแก่เรา10 บาท
เฮ้ยฉันว่าน้อยชัวร์ว่ะแก
เรามีอีกมีอีกก็ใครต่อนี่
ได้เท่าไหร่อ่ะ น้อยเนาะ
เฮ้ยได้แค่200 กว่าบาทเองอย่างนี้จะพอได้ไงอ่ะ
นั่นสิได้แค่เนี้ยจะพอเหรอ ตั้งงบไว้ตั้ง1,000 กว่าบาทไม่ใช่เหรอ
เอาจังสิบลาเขาปูนว่าลดงบประมาณลงอีกทีหลังมันสิได้พ่อ
ไม่ได้หรอก แค่นี้มันไม่พอค่าอาหารกลางวันน้องหรอก
เนี่ยเงินแค่เนี้ยเดินตากแดดตากลมมาทุกวัน ได้เงินแค่เนี้ยจะไปพออะไร
ใช่ใช่เราเห็นด้วย มันไม่คุ้มกันเลยนะ เราว่าถ้ามันมีปัญหามากอะ่ะ เรายกเลิกโครงการนี้ไปเลยดีกว่า มีคนรวยใจบุญอีกตั้งหลายคนที่สามารถทำไอเนี้ยได้ดีกว่าเราอีกอะ่ะ
เออฉันก็เห็นด้วยอ่ะ ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้แล้วอ่ะ ต้องมาตากแดดตากลมร้อนก็ร้อน แล้วต้องมาโดนคนเมินหน้าใส่อีกบอกตรงๆนะอาย
อืมใช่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 ฉัน ก็อายอ่ะ
สมัยเนี้ยเขาไม่ทำอะไรกันแบบนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่คนเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นน่ะ
อย่างเช่นเธอใช่ไหมล่ะ
นี่เธอว่าฉันเหรอ งั้นมีเรื่องกันเลยไหมมาสิ มาสิ มาสิ มาเลย
เฮ้ยหยุด นี่มันไม่ใช่เวลาที่มาทะเลาะกัน มันเป็นเวลาที่เราจะมาหาทางออก
ฉันคนหนึ่งแหละไม่เอาด้วยหรอ
ฉันก็เหมือนกัน ฉันไม่ยอมลดตัวเลยไปทำเรื่องบ้าๆแบบนี้หรอก น่าอายจะตาย
ใช่ใช่ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
ป่ะ แล้วฉันจะคอยดูนะว่าพวกเธอจะทำได้สักกี่น้ำเชอะ
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ตะวันอย่าคิดมากนะ เดี๋ยวเราจะขอตัวกลับก่อน
ใช่ อย่าคิดมากเลย เจอกันพรุ่งนี้
ตะวัน เราว่าน่าจะมีหนทางอื่นที่ดีกว่านี้นะ อย่าเพิ่งท้อ สู้ๆ
ใช่ๆ พวกเราจะเป็นกำลังใจให้
ขอบใจมากๆนะ
สวัสดีค่ะครู
ครูรู้เรื่องหมดแล้วนะครูดีใจที่เห็นพวกเธอมีความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่น ครูว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่พวกเรามองเห็นจุดเล็กๆของสังคม
ใช่จ้ะครูว่ามันดีแค่ไหนที่เราจะสามารถสร้างคุณค่าและให้กำลังใจแก่เด็กพวกนั้น อย่างน้อยเราก็ทำให้น้องเขามีความสุขและมีรอยยิ้มได้
ครับครู ผมก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าตอนนี้ผมขาดกำลังสำคัญนั่นก็คือทีมของผม
นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกครูว่าปัญหาที่สำคัญก็คือตัวของเธอเอง ถ้าหากวันนี้เธอท้อแท้แล้วก็หมดกำลังใจ แล้วเธอจะสามารถช่วยคนอื่นได้อย่างไรล่ะ จริงไหม
ใช่ๆตัวเธอเองเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์และเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆได้
ขอเพียงเธอมีความมุ่งมั่นและเห็นคุณค่าของตัวเธอเองแล้วทำมันอย่างเต็มที่ครูเชื่อว่าทุกคนก็จะเห็นความสำคัญแล้วก็กลับมาให้ความร่วมมือกับพวกเราเอง
ผมขอบคุณครูมากเลยนะครับ ที่ให้คำชี้แนะกับผม
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไปกินข้าวที่ไหนดี
ไปกินข้าวกันป้า
ไปไหมหลังเซเว่น
เนาะ
โอเคงั้นเราไปหลังเซเว่นกันเนาะ นี่พวกเธอดูพวกนายตะวันสิดูโหทำอย่างนั้นคงลำบากน่าดูเลยอ่ะ ดูสิดูสิเขาไปยืนขอรับตังค์อย่างเ
คงลำบากน่าดูเลยเนอะ
ฉันไม่เห็นจะสนใจเลย
แล้วเรามาทำอะไรกันอยู่เนี่ยสงสารเพื่อนว่ะแก
ใช่ใช่แก
ไม่เห็นจะต้องแคร์เลย
แกไม่แคร์หรอ
สงสารเพื่อนว่ะเฮ้ยดูดิตากแดดร้อน
แกดู ตากแดดร้อนก็ร้อนอ่ะ
แล้วถ้าเราไปช่วยพวกมันน่ะ เราพวกเธอคิดไหมว่าเราออกมาก่อนอย่างเงี้ยมันไม่เสียศักดิ์ศรีหรอ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งเราว่า ก็เราก็ช่วยช่วยเขาอ่ะ
เฮ้ยแกมันก็จริงอยู่นะศักดิ์ศรีอะแต่ว่าสงสารเพื่อนเราแกดูดิ
แกไม่
ไหนๆก็เริ่มมาด้วยกันแล้วอ่ะ
เออไปไปก็ไป
งั้นเราไปช่วยกันดีกว่า
เบื่อจริงๆเลยพวกเนี้ย อ่ะเอาไหม จะดีหรอเออเอาไปเถอะแต่ฉันทำกับเธอไว้เยอะเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันเนาะฉันขอโทษพวกเธอทุกคนด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเถอะเราทำเราด้วยกันเราสู้สู้สู้ไหมสู้
ฉันนั้นขอให้สัญญา ต่อหน้าท้องฟ้าที่แสนกว้างใหญ่ จะร่วมทุกข์และสุข ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ก็จะมีแต่เราจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน จะมีเธอเคียงคู่กับฉัน แม้นทางนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะมีแต่เราคอยควงแขนไม่ว่าวันไหน ไม่ว่าชีวิตขึ้นลงอย่างไร ฉันสัญญาว่าจะอยู่ข้างๆเธอ
ถ้ามันดีก็ทำเข้าไป ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้แต่มันต้องดีเขาสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงาม ก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน และคงไม่นาน และคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง เมื่อศรัทธาไม่เคยมอดไหม เมื่อในใจมันยังเรียกร้อง ก็ต้องลงมือ ต้องกล้าต้องวัดกันไป แม้เราอาจเป็นเพียงหยดน้ำหยดหนึ่ง ซึ่งดูไม่มีความหมาย แต่ถ้าไหลรวมกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ก็ไม่มีอะไร ที่อาจต้านทาน ถ้ามันดีก็ทำเข้าไป ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้ แต่มันต้องดีเขาสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงาม ก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน และคงไม่นาน และคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง ถ้ามันดีก็ทำเข้าไป ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้แต่มันต้องดีเขาสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงามก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน และคงไม่นานและคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง แม้เราอาจเป็นเพียงหยดน้ำหยดหนึ่งซึ่งดูไม่มีความหมาย แต่ถ้าไหลรวมกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ก็ไม่มีอะไร ที่อาจต้านทาน ถ้ามันดีก็ทำเข้าไป ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้แต่มันต้องดีเขาสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงามก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน และคงไม่นานและคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง เมื่อศรัทธาไม่เคยมอดไหม เมื่อในใจมันยังเรียกร้องก็ต้องลงมือต้องกล้าต้องวัดกันไป
ทุกคนต่างมองดูสายน้ำและทอดสายตาไปยังสายน้ำอย่างมีจุดมุ่งหมาย ทุกคนรู้สึกมีความสุขที่สุด ที่สามารถรวมหยดน้ำหลายๆหยด ให้มารวมกันเป็นแม่น้ำสายเดียว ซึ่งในบางครั้ง หยดน้ำเพียงหยดเดียวอาจจะดูไร้ค่า ไร้ความหมาย แต่เมื่อหยดน้ำหลายๆหยดมารวมตัวกัน ก็จะกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่ทรงพลัง
เห็นไหม เมื่อพวกเราตั้งใจ ทุกอย่างก็ย่อมสำเร็จ ก็เหมือนหยดน้ำหยดหนึ่งที่เหมือนไม่มีค่าอะไร แต่ถ้าหยดน้ำนั้น ไหลมารวมกัน ก็จะเป็นแม่น้ำสายใหญ่ ที่มีค่าและมีประโยชน์กับทุกๆสิ่ง
งั้นก็เปรียบเสมือนคนใช่ไหมตะวัน ถ้าเกิดมีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งเดียวกัน ก็จะสามารถสร้างสิ่งที่มีประโยชน์ต่อผู้อื่นได้
ฉันก็เพิ่งรู้นะว่าการทำดีไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย แต่เป็นเรื่องที่น่ายกย่องต่างหาก ไม่เห็นต้องไปแคร์สายตาใครเลย
ถ้ามันดีก็ทำเข้าไป ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี
ทุกคนต่างมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำ
เพียงแต่วันนั้น
และทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่า
ไม่ใช่วันนี้แต่มันต้องดีเขาสักวัน
เพื่อนมีความสำคัญมากแค่ไหน
ถ้ามันด
คนีเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้
ถ้ามันงดงามก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน
มันจะต้องไปกันเป็นทีม
และคงไม่นาน และคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง